อยู่ข้างหลังผมนี่น่าจะเห็นแล้ว อ่าเห็นไหม จะ Yamaha WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ นะครับ ก็เป็นตัวความหวัง ของชาวสีน้ำเงินที่รอคอยกันมานานมาก
โอ้ยอดมากเลยตู่ขอบคุณมากเลยนะคุณทำได้ดีมากนะตู่นะโอเคนะตู่โอเค
KSL RidingSkill จะมาลองขี่แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะได้ รีวิวกันหลังทดสอบนะครับเดี๋ยวข้อมูลเขาจะบีฟเรื่องของข้อมูลกันก่อนนะ
วันนี้ตู่ดูดีนะ ดีหลายอย่างผมถูกใจประทับใจนะแล้วก็
แล้วก็ไปดูสนาม ตอนนี้ลายสนามลาย
นะที่บอกสื่อมวลชนทุกท่านนะรีวิวนะโอเคนะตู่นะโอเคเยี่ยม very good
test เนี่ยมันเป็นสนามมอเตอร์คอร์สแหละ นะน่าจะได้ลองช่วงล่างกันแบบถึง ยังไงบ้างนะครับ
ได้มีโอกาสได้เห็นตัวจริงแล้วถ่ายรูปรวมไปถึงได้สัมผัสในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถด้วย และแน่นอนครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆ วันนี้อยากจะรู้จุดตรงไหน
ชายไทยปกตินะครับ ผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับ
ปลอดภัยครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
New normal นะครับพูดอย่างนี้แล้วนะครับ
ครับ ใช่ป้องกันการปนเปื้อนของสารนะครับการที่เราส่งต่อเชื้อโรคได้นะฮะครับนะฮะ
ถูกต้องครับ
เพื่อความสะอาดนะครับ
เราก็ขอเน้นย้ำอีกรอบนะครับสำหรับการ test รถในวันนี้นะครับที่พี่สื่อมวลชนเป็นกลุ่มแรกนะครับในประเทศไทยนะครับ
เปิดซิงเลยครับ
ที่ได้ทดสอบขับขี่นะครับ
จุดสตาร์ทนะครับก็จะวิ่ง warm ใน
วันนี้ไม่ใช่เป็นการเปิดตัวนะครับเป็นการ test นะครับ
section ที่ทำไว้สำหรับการ
เปิดตัวเราจะมีอีกทีหนึ่งที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ
ทำความคุ้นเคยกับรถก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปวิ่ง loop ข้างใน ซึ่งเป็น
พี่
loop
นี่เรานำ
พี่
ที่มีการขึ้นเนินด้วยนะครับ
เรานำความลับมาเปิดเผยให้ท่านเป็นคนแรกๆของ
อันนี้ก็เล่นกันตามความสามารถเอาแค่
ถูกต้อง
ประเทศ
พอสนุกสนุกเนาะ
ครับ นะครับพี่พี่ก็ช่วยบิวสร้างกระแสนะครับ
ครับ
และแล้วก็ถึงเวลา test ride กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
ของเราในตอนนี้
พี่น้องสื่อมวลชน
อ่าไม่ใช่ครับสื่อมวลชนของตอนนี้ครับเดือดร้อนฮะอาจจะมีการปล้นแบงค์ครับ
เริ่มหวดกันในสนามแล้วนะครับ อากาศดีมากเพราะว่าเมื่อคืนตีสามฝนตกดินกำลังหนึบเลยครับ
และที่ธรรมดาที่สี่ธรรมดานะฮะไม่เข้าอ่ะไม่เข้าครับตอนนี้ปล้นแบงค์ครับ
ที่นี่ สนามลึกแคร์ปาร์ค
มา ทราบราคาในวันนั้นนะครับ
วันที่สิบสี่นะครับได้ข่าวว่าจะมี limited หนึ่งร้อยคันแรกนะครับสำหรับหมวกและเสื้อนะครับราคากว่าหมื่นบาทนะครับจาก
ลุยครับคุณสองครับลุยครับ
ครูเป็ดนะครับเป็นคนขี่นำนะครับ
ครับเชิญครับ
นำโดยอาจารย์เป็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยพี่แบงค์นะครับ พี่แบงค์อิสมาลัย
ว้าว
และตามด้วยพี่ตู่จากไรเดอร์คลับไทยแลนด์นะครับ และตามด้วยพี่เมนนะครับจากบรรจายและตามด้วยพี่แบงค์จากซูเปอร์ไบค์ไทยแลนด์
เย้ขับขี่ปลอดภัยครับ
ท่านตู่มาด้วยเหรอครับท่านตู่
พี่ตู่ไปทุกงานอยู่แล้วพี่ตู่ผมอ่ะ พี่ครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเหรอครับขอขยายความนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ วันที่สิบสี่นะครับในช่วงเวลาบ่ายสามนะครับจะเปิดรับนะครับพลเมือง
ครับ
มีอ๋อมีดินกระเด็น
ประชาชนไทยหนึ่งร้อย
พูดถึงไซฝุ่นน่ะห่างไปนานนะ ทั้งทั้งที่ชื่อเสียงในระดับโลกหรือแม้แต่ประเทศไทยในอดีตเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับอันนี้รหัส ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยมันก็จะเป็นรหัสสำหรับรถในสไตล์ Enduro นะครับ ซึ่งเราทราบกันดีมันก็จะมีรหัสต่อท้ายหลาย ๆ ตัวแหละ ก็เราเห็นหน้าค่าตากันมานานมากนะครับ ก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะมาไม่มา นี้วันนี้โอกาสดีเลยนะครับยามาฮ่าได้จัด ให้สื่อมวลชนทดลองขับขี่ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับและราคาก็ยังไม่เปิดเลยนะราคาจะไปเปิดในงานมอเตอร์โชว์นะครับ วันนี้ที่สนามรึกแคร์ปาร์คนะครับสุวินทวงศ์เราก็มาขี่กันในคอร์สที่ จัดเอาไว้ให้จริงๆก็ไม่ใช่ที่ทางมันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ใช่รถโดดนะครับแต่ผมจะบอกว่านี่มันคือเราสามารถทดสอบการทำงานของการสะเทือนมันได้อย่างเต็มที่และผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ set up การสะเทือนมาได้ ได้ครบ คือโดดแล้ว เหวี่ยงแล้ว สะดุ้งตกใจผิดจังหวะมาแล้วเฮ้ยมัน save เราได้มัน save ผมได้อันนี้ประทับใจมากผมคิดว่ามันสามารถรองรับการขับขี่ได้แบบ มั่นใจอะนะครับ ส่วนหนึ่งที่ มัน match กันก็คือเรื่องของน้ำหนักรถเป็นรถที่ไม่เบานะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีแต่ว่าน้ำหนักตัวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลกรัม อันนี้คือรวมน้ำมันเต็มถังนะ ก็ถือว่ารถ หน่วงเอาเรื่องอยู่นะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของการควบคุมซึ่งสรีระของตัว ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยมันเป็นรถหม้อน้ำครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ปีกหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะบานๆหน่อยนะแต่ว่าช่วงที่หัวเข่านี่ตรงนี้ไม่ไม่ติดไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วที่ผมชอบมากๆคือมันดีไซน์มาออกมาสำหรับคนที่ขี่ออฟโรดจริงๆเพราะว่าพักเท้าขาเกียร์ขาเบรกนะครับ ทั้งอยู่ในจุดที่ใช้งานง่ายและ มันไม่มียางหุ้มอะไรมาให้เลยเอาง่ายๆดูถ้าดูรถจากพักเท้าว่ารถคันนี้จะไปใช้อะไรนะครับคันนี้ฟันธงได้เลยว่าเข้าป่าทางดินแน่นอนนะไม่มียางหุ้มนะครับแรงสั่นสะเทือนไม่ต้องพูดถึงเคลียร์มาหมดแล้วเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันใช้มาหลาย gen นะครับใช้จนคุ้มเลยมันก็เครื่องเดียวกับ อาร์ สิบห้า เอ็กซ์ เอส อาร์ M slash นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันมีการปรับในบางจุดโดยเฉพาะจุดระบบจุดระเบิดเพราะว่ามันก็ต้องทำให้ match เพราะว่ารถพวกนี้ต้องการ torque อ่ะมาพูดถึงเรื่องกำลังเครื่องยนต์กันนะครับกำลังเครื่องยนต์จริงๆวันนี้เราขี่กันในสนามเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดในเรื่องของเกียร์ที่ใช้นะครับผมใช้อยู่ประมาณสามเกียร์สามเกียร์นี่เกียร์หนึ่งตัดทิ้งไม่ได้เลยนะ <laughs> อยู่ที่สอง สามและสี่นะครับซึ่งก็ลงไปขี่สองครั้งครั้งแรกนี่บอกตามตรงว่า ยังไม่เจอ point อ่ะยังไม่เจอจุดเด่นนะครับได้แต่เรื่องของการควบคุมซึ่งปรับตัวง่ายเข้าหาง่ายนะครับจากมิติของเขาส่วนในเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยผมมาเจอในการขี่ครั้งที่สองซึ่ง คุณจะต้องขี่ด้วยเกียร์สูงนะครับแล้วกระตุ้นรอบด้วยคลัตช์ ทำไมถึงบอกกระตุ้นรอบเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันมีระบบวาล์ว วี วี เอ มาให้ด้วยซึ่งมันมีรอบในการทำงานถ้าถ้ารอบไม่ถึงอ่ะมันจะรู้สึกหน่วงๆหน่อยแต่ถ้าคุณดันรอบนะครับใช้คลัตช์ช่วยตืดพอรอบมันดันขึ้นถึงช่วงที่ วี วี เอ ทำงานเนี่ย มันจะรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นมาทันทีอ่ารู้สึกแบบมีพลังมีพลังนะครับ เป็นรถที่ มิติของรถเนี่ยก็ไม่ได้เวอร์วังนะคือไม่ได้สูงชะลูดเพราะว่าตอนนี้มันดูลักษณะของทรงเบาะอันนี้คือเขาปาดต่ำมานะครับสำหรับการที่เราจะคล่อมขี่ได้ถนัดอย่างผมสูงร้อยหกสิบหก ผมคล่อมขี่ผมก็รู้สึกว่ามันก็มันก็แขวนแขวนขาข้างหนึ่งอ่ะปกติของรถวิบากจะสไตล์นี้อยู่แล้วเพราะว่าต่ำกว่านี้มันก็มันจะเสีย feeling ในเรื่องการควบคุมไปนะครับแล้วก็ handlebar นะครับ handlebar ก็จะเป็นแฮนด์ที่ไม่มีคานคาดกลางนะก็จะเป็นทรงกว้างแล้วก็ ดูรูปทรงของถังเนี่ยมันมันรับกับเบาะมันทำให้เวลาที่เราเลื่อนตัวหน้าหลัง แล้วก็ควบคุม handlebar เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ ควบคุมได้ง่ายมากนะครับ จุดเด่นอีกอย่างของการสะเทือนที่อยากจะบอกก็คือการ balance ในขณะเลี้ยวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเราสามารถอย่างที่บอกผมบอกว่ารถคันนี้มันต้องขี่ด้วยเกียร์สูง มันจะลั่นที่เกียร์ต่ำนานๆมันไม่สนุก มันต้องเกียร์สูงแล้วกระตุ้นเอาดังนั้นการสะเทือนรองรับมาในการร้อยโค้งด้วยความเร็วสูงได้ค่อนข้างดีเลยระบบเบรกนะครับก็เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็คือเป็นเบรกแบบ manual นั่นแหละนะครับ มือเบรกขาเบรกโอเคเลย อยู่ในตำแหน่งและก็น้ำหนักเบรกที่ผมว่าพอดี คือจับครั้งแรกๆอ่ะไอเบรกหลังเนี่ยโอเคโอเคเลยผมว่าโอเคเลย แต่เบรกหน้าเนี่ยนะครับจับครั้งแรกผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมันยุบยุบอ่ะมันมันไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่ มันเหมือนกับไม่ค่อยจะ อ่าสปอร์ตเท่าไหร่นะครับ แต่ในการขี่ใช้งานจริงๆ แล้วกลายเป็นว่าใช้ง่าย เพราะว่ามันก็ตอบสนองตามน้ำหนักเบรกของมือเรานี่แหละนะครับบางทีตึงไปมันก็ปุบปับเนาะตกใจก็หัวทิ่มเอานะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับให้มันเข้ากับลักษณะของ user เพราะว่า ดับเบิลยู อาร์ ไม่ใช่รถแข่งนะครับ เป็นรถที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองครับ ถ้าพูดถึงการสะเทือนเท่าที่ผมสังเกตได้นะ การสะเทือนหน้าเนี่ย work มาก แกน สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ให้มาแบบเหลือเฟือนะครับ จับโดดจับโดดเนี่ยไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของการสะเทือนหลังผมยังพบอาการสั่น ถ้าเรา ยกลึกนะแล้วรวบเกียร์เร็ว ถ้าเรายกลึกและรวบเกียร์เร็วนะ ฉะนั้นวิธีขี่รถคันนี้ให้ smooth ก็คืออ่าบริหารระยะทางและการใช้เบรกชะลอความเร็วให้ดีนะครับ อย่าไปยกลึกรวบเร็วนะครับ ท้ายมันจะสะท้านนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะ control เบรกหลังได้ ให้มัน match กับความเร็วเนี่ย ไปเนียนๆแล้วยิงออกแม่นๆ ตัวเนี้ยสนุกเลย นั้นก็เป็นเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่อาจจะติดตามอยู่อาจจะเล็งๆมองๆอยู่นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยว detail รายละเอียดในส่วนที่ อื่นๆนะก็คงจะต้องติดตามในเรื่องของการทดสอบที่ละเอียดกว่านี้ วันนี้เวลาน้อยจริงๆ ได้ขี่สองอีทอีทละสิบนาทีนะครับ เก็บมาฝากกันเท่านี้ก่อนนะครับ และยังไงใครที่ยังติดตามเรื่องราคาอยู่นะครับ รอประกาศอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ขอบคุณครับ